เหรียญ 20 บาทนิกเกิลวาระที่ 12 ครบ 50 ปีสันติภาพ ลักษณะของเหรียญ เหรียญกษาปณ์โลหะสีขาว ทองแดงผสมนิกเกิล ราคา 20 บาท ชนิดไม่ขัดเงา วงรอบนอกมีเฟืองจักร ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง 32 มิลลิเมตร ลวดลายของเหรียญ ด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล พระพักตร์ตรง และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตร์ตรง ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพทหารบก ทรงสายสะพายนพรัตนราชวราภรณ์และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องล่างมีข้อความรัชกาลที่ 8 และรัชกาลที่ 9 ด้านหลังกลางเหรียญมีรูปสัญลักษณ์ งาน 50 ปีสันติภาพ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย เบื้องล่างมีข้อความบอกราคา 20 บาท วันครบวาระ 16 สิงหาคม 2538 วันที่ประกาศใช้ 25 มีนาคม 2540 จำนวนผลิต 1,2,511 เหรียญ ราคาซื้อขายตามร้านค้าออนไลน์ 80-90 บาท